วันนี้มาดูวิธีการทำสเต็ปหลุมฝ้ากันนะครับ แบบเราเซาะกล่องขึ้นติดตั้งเลยนะครับ ตัวเซาะกล่องก็จะใช้เป็นแบบตัวที่ผมใช้ก็ได้นะครับ จะใช้เป็น shimmer ก็ได้นะครับเหมือนกัน ถ้าให้เซาะแล้วให้มันได้ฉากแบบตัวนี้นะครับ เวลาเราเซาะ มันจะเป็นตัวดอก 45 นะครับ เวลาเซาะขึ้นติดตั้งนะครับ พอเซาะเสร็จแล้วเราก็ ของผมจะใช้เป็นกาวลาเท็กซ์นะครับ แต่ใครจะใช้โฟมก็ได้นะครับ แต่ผมใช้กาวลาเท็กซ์ผมว่ามันแน่นดี เวลา พอมันแข็งตัวแล้วมันแน่นดีครับ เสร็จแล้วก็ใช้พวกซีไลน์หรือว่าฉากก็ได้นะครับ ยึดติด เพื่อให้กาวมันแห้ง พอกาวมันแห้งมันก็จะแข็งนะครับ พอแข็งแล้วเราก็ขึ้นติดตั้งได้เลยนะครับ เพราะตัวนี้ถ้าไม่แข็งก็ขึ้นติดตั้งได้ เพราะว่ามันจะพับเป็นมุมของมันอยู่แล้ว พอเวลามันแห้งเดี๋ยวก็แข็งเองนะครับ พอขึ้นติดตั้งเวลาติดตั้งเราใช้ฉากติดข้างบนกับข้างล่างนะครับ แล้วก็ขัน ใช้สกรูขันน็อตเป็นสเต็ปสเต็ปได้เลยนะครับ เพราะว่า ปกติเมื่อก่อนจะใช้เป็นคล้ายๆ ซีไลน์ ตัวหนึ่งแล้วก็ตัดแผ่นแปะแล้วก็มาเก็บงานฉาบนะอันนั้นค่อนข้างจะเสียเวลานะครับ เพราะว่าแล้วก็เปลืองของด้วยตัวนี้เราใช้ตัว เราเตอร์หรือตัวที่ผมใช้นี่ก็ได้นะครับ แล้วก็ ให้พับมุมให้เป็น 45 แล้วขึ้นติดตั้งได้เลยครับ ตัวนี้ก็แข็งแรงเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่แข็งแรง พอกาวมันแห้งติดแล้วมันก็จะแข็งแรง คุณอยากได้สเต็ปกี่ชั้นกี่ชั้น คุณ เหมือนเวลาเราทำฝ้าเราหาพื้นล่างกับพื้นบนให้ได้ แล้วก็บวกตัวสเต็ปที่เราต้องการว่าเราจะติดสเต็ปกี่ชั้นกี่ชั้นกี่ชั้นออกเท่าไหร่ เราก็ติดสเต็ปไปเลยนะครับ เทคนิคการทำหลุมฝ้าแบบนี้เวลาเราขึ้นโครงเราก็จะ หาตัวสเต็ปว่ามันออกมาเท่าไหร่ออกมากี่เซนออกมา 50 ออกมา 20 เซนก็เสริมโครงทิ้งไว้เลยนะครับเผื่อเวลาเราติดฉากตัวที่รับสเต็ปเราจะได้ยิงตรงโครงได้นะครับ เทคนิคก็ไม่มีไม่มากแต่ว่าพอเวลาเรามาพับแผ่นแบบนี้เราจะเอากี่ชั้น เราจะเอา 3 ชั้น เราต้องบวกพวกตัวสเต็ปว่า ขึ้นไปกี่เซนออกมาข้างหน้ากี่เซนแล้วเราจะได้ทำหลุมตัวบนรับไว้เลยนะครับ แล้วมาติดฉากไล่ติดฉาก ติดฉากได้เลยนะครับไอ้ตัวนี้มันจะออกมา 3 ชั้นนะครับ ชั้นแรกมันจะออกมา2เซนครึ่ง ชั้นที่ 2 ก็จะขึ้นไป 7 เซน 7 ออกมา 7 เซนแล้วก็ขึ้นไป 7 เซนนะครับ และชั้นที่ 3 นี่ก็จะออกไป 30 เซน แล้วก็ขึ้นไปอีก 5 เซนมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เวลาเราเสร็จเขาเสร็จแล้วเขาจะติดบัวโพลี มันจะทำง่ายๆนะครับ แบบนี้ถ้าเรารู้วิธีการทำแบบพับแผ่นแล้วขึ้นติดตั้งนะครับ เพราะว่าปกติเราจะวางตัวซอยเราจะวาง 40 นะครับ เวลายิงฝ้าแต่ตัวนี้มันไม่ถึง 40 นะครับ มันออกแค่ 15 เซน แล้วก็ออกแค่ 30 เซน มันจะไม่เกินระยะการวางโครงของเรานะครับ และถ้าทำแบบนี้มันก็สะดวกแล้วสเต็ปมันก็จะตรงด้วยนะครับ เวลาเรามองสเต็ปมันจะตรงเป็นแนว ถ้าเรามาแปะฉาบโอกาสที่ไม่ตรงก็มีสิทธิ์เยอะแล้วมันก็จะเสียเวลาเวลาเรามาฉาบฝ้าเราก็ต้องมานั่งฉาบรอยต่ออีก นานเหมือนกันนะครับกว่าจะเสร็จ แต่ตัวนี้เราติดแค่ฉากบนฉากล่างแล้วเราก็ใช้แผ่นพับยิงติดได้เลยนะครับ เดี๋ยวก็มาเก็บแค่ตัวรอยต่อระหว่างแผ่นต่อแผ่นด้านมุมนะครับ วิธีนี้เราจะทำหลุมกี่ชั้นก็ได้นะครับ เพราะ เราจะพับแผ่นพับแผ่นติดติดคือเวลาเราทำก็คือเอา ชั้นล่างกับชั้นบนให้ได้แล้วที่เหลือเราก็มาพับแผ่นติด ตัวนี้ก็จะทำให้เรา ประหยัดเวลาการทำงานได้เยอะนะครับ ถ้าใครลองไปทำดู ตัวนี้เป็นหลุม 3 ชั้นนะครับ แล้วก็จะติดบัวทั้งหมด ผมก็เลยใช้วิธีนี้ทำถ้าใครจะช่างฝ้าหรืออยากลองทำดูก็ได้นะครับ แบบนี้ก็จะสะดวกดีนะครับ วิธีนี้ ผมเคยลองผิดลองถูกทำวิธีนี้มาหลายปีแล้วครับกว่าจะลงตัวว่าเราจะใช้ ดอกเบอร์นี้ใช้ลอตเตอร์ตัวนี้ก็ลองผิดลองถูกมานานมาหลายครั้งแล้วครับ ก็มีเทคนิคง่ายๆ เอามาฝากเพื่อนๆช่างฝ้ากันนะครับเผื่อใครอยากจะลองทำดู หรือใครอยากจะชอบแบบเดิมก็ตามสบายนะครับ แบบไหนก็ดีเหมือนกันนะครับ แล้วแต่ช่างจะถนัด ทำแบบไหนเอาให้งานเรียบร้อยเป็นใช้ได้ครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับช่องครับ